คุณกำลังอยู่ในงานเลี้ยงครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ทุกคนหัวเราะและพูดคุยกันอย่างครึกครื้น แต่จู่ๆคนที่คุณรักก็ล้มลงกระทันหัน ไม่มีการตอบสนอง คุณตื่นตระหนก หัวใจเต้นแรง และคุณมีเวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการตัดสินใจ คุณจะทำอะไร เริ่มปฐมพยาบาลทันที หรือโทรเรียกหน่วยกู้ภัย และที่สำคัญกว่านั้น คุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณรู้วิธีแยกแยะระหว่าง โรคหลอดเลือดสมอง กับการเสียชีวิตกะทันหัน การตัดสินใจที่ผิดพลาดในวินาทีนั้นอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่อาจแก้ไขได้ วันนี้เราจะมาร่วมกันค้นพบเคล็ดลับในการรับรู้และจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับชีวิต คุณเคยถามตัวเองหรือไม่ว่า ฉันจะช่วยคนที่รักได้หรือไม่ถ้าพวกเขาตกอยู่ในอันตราย ดูวิดีโอนี้จนจบ เพราะเพียงไม่กี่นาทีของความรู้สามารถทำให้คุณกลายเป็นฮีโร่ในครอบครัวได้
ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจให้ชัดเจนว่าโรคหลอดเลือดสมองและการเสียชีวิตกะทันหันเป็นสองสถานการณ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่คนมักสับสนเพราะทั้งสองอย่างนี้ทำให้ผู้ป่วยสูญเสียสติหรือล้มลงกะทันหัน แล้วมันต่างกันอย่างไร
โรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นเมื่อเลือดไม่สามารถไหลเวียนไปยังส่วนหนึ่งของสมองได้ ซึ่งมักเกิดจากลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือด หรือหลอดเลือดในสมองแตก เมื่อสมองขาดออกซิเจนเซลล์สมองจะเริ่มตายภายในไม่กี่นาที อาการทั่วไปของโรคหลอดเลือดสมองได้แก่ ใบหน้าบิดเบี้ยว แขนหรือขาข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรง หรือเป็นอัมพาต พูดลำบากหรือพูดไม่ได้ และรู้สึกวิงเวียนกระทันหัน สิ่งสำคัญคือ ในกรณีส่วนใหญ่ของโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยยังคงมีชีพจรและการหายใจ แม้ว่าสติอาจได้รับผลกระทบก็ตาม
ในทางตรงกันข้าม การเสียชีวิตกะทันหันคือภาวะที่หัวใจหยุดเต้นกะทันหัน ทำให้เลือดไม่สามารถสูบฉีดไปทั่วร่างกาย รวมถึงสมองและอวัยวะสำคัญอื่นๆ ซึ่งมักเกิดจากความผิดปกติของจังหวะการเต้นของหัวใจอย่างรุนแรง หรือปัญหาเกี่ยวกับหัวใจอื่นๆ เมื่อเกิดการเสียชีวิตกะทันหัน ผู้ป่วยจะสูญเสียสติทันที หยุดหายใจ และที่สำคัญคือไม่มีชีพจร หากไม่ได้รับการช่วยเหลือทันที โอกาสรอดชีวิตจะลดลงทุกวินาที
ทำไมเราต้องเข้าใจความแตกต่างนี้ให้ชัดเจน เพราะวิธีการจัดการกับสองสถานการณ์นี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความผิดพลาดเล็กน้อยเล็กน้อย เช่น การนวดหัวใจเมื่อผู้ป่วยกำลังเป็นโรคหลอดเลือดสมอง หรือไม่นวดหัวใจเมื่อผู้ป่วยเสียชีวิตกะทันหัน อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังพยายามช่วยคนที่รัก แต่เพราะไม่รู้วิธีแยกแยะ คุณกลับทำให้สถานการณ์ของพวกเขาแย่ลง น่ากลัวใช่ไหม
แล้วทำไมการแยกแยะระหว่างโรคหลอดเลือดสมองและการเสียชีวิตกะทันหันถึงสำคัญขนาดนี้ ลองนึกภาพว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อนร่วมงานในสำนักงานล้มลงกะทันหัน หรือคนในครอบครัวของคุณหมดสติต่อหน้าต่อตาคุณในวินาทีนั้น คุณมีเวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการตัดสินใจอย่างถูกต้อง หากคุณจัดการผิด เช่น นวดหัวใจให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง คุณอาจทำให้ร่างกายของพวกเขาได้รับบาดเจ็บเพิ่ม หรือหากคุณไม่นวดหัวใจเมื่อเกิดการเสียชีวิตกะทันหัน โอกาสในการช่วยชีวิตจะลดลงอย่างรวดเร็ว เพราะทุกนาทีที่ผ่านไปโดยไม่มีการไหลเวียนของเลือด โอกาสรอดชีวิตจะลดลงประมาณ 10%
การรู้และปฏิบัติอย่างถูกต้องในช่วงวินาทีแรกๆ สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ได้อย่างสิ้นเชิง จากข้อมูลขององค์กรด้านสุขภาพมากกว่า 50% ของผู้ป่วยที่เสียชีวิตกะทันหันสามารถรอดชีวิตได้หากได้รับการนวดหัวใจอย่างทันท่วงทีภายใน 4-6 นาทีแรก ในขณะที่สำหรับโรคหลอดเลือดสมอง การนำผู้ป่วยไปถึงโรงพยาบาลภายในชั่วโมงทอง ซึ่งคือภายใน 3-4 ชั่วโมงหลังจากเริ่มมีอาการ สามารถช่วยลดความเสียหายของสมอง และเพิ่มโอกาสในการฟื้นตัว นี่คือเหตุผลที่คุณต้องมีความรู้นี้ มันไม่เพียงช่วยให้คุณมั่นใจมากขึ้น แต่ยังสามารถช่วยชีวิตคนที่คุณรัก หรือแม้แต่คนแปลกหน้าได้ คุณคิดว่าคุณพร้อมที่จะลงมือในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้หรือยัง ถ้ายังไม่ต้องกังวล เพราะตอนนี้เราจะเรียนรู้วิธีจัดการทีละขั้นตอนอย่างละเอียด และง่ายต่อการนำไปใช้ เราจะแยกแยะและจัดการอย่างไรให้ถูกต้อง ตอนนี้เราจะเข้าสู่ส่วนที่สำคัญที่สุด จะรับรู้และจัดการอย่างไรเมื่อเจอคนที่หมดสติ ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ และอย่าลืมว่าความสงบคือกุญแจสำคัญในการช่วยชีวิต
ขั้นตอนที่ 1 ประเมินสถานการณ์และรับรองความปลอดภัยขั้นแรก ตรวจสอบว่าสภาพแวดล้อมรอบๆปลอดภัยหรือไม่ เช่น หากผู้ป่วยล้มลงใกล้เตาไฟหรือบนถนน ให้เคลื่อนย้ายพวกเขาไปยังที่ปลอดภัยหากทำได้ แต่ต้องทำอย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว จากนั้นเรียกชื่อพวกเขาดังๆ หรือตบไหล่เบาๆ เพื่อดูว่ามีการตอบสนองหรือไม่ หากไม่มีการตอบสนองให้ดำเนินการขั้นต่อไปทันที
ขั้นตอนที่ 2 ตรวจสอบชีพจรและการหายใจ นี่คือขั้นตอนสำคัญในการแยกแยะระหว่างโรคหลอดเลือดสมอง และการเสียชีวิตกะทันหัน ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางวางเบาๆ ที่ตำแหน่งหลอดเลือดแดงคอ ใต้มุมกราม ใกล้หลอดลม รู้สึกเป็นเวลา 5-10 วินาที หากคุณรู้สึกถึงชีพจร แม้ว่าจะอ่อน แปลว่าหัวใจยังทำงานอยู่ และมีโอกาสสูงว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมอง หากไม่มีชีพจร หรือคุณไม่แน่ใจให้ตรวจสอบการหายใจเพิ่มเติมโดยสังเกตลิ้นปี่ว่าขยับหรือไม่ หรือวางหูใกล้ปากผู้ป่วยเพื่อฟังเสียงหายใจ สำคัญอย่าใช้เวลานานเกินไปในการตรวจสอบนี้ หากคุณไม่แน่ใจให้สันนิษฐานว่าเป็นการเสียชีวิตกะทันหันและดำเนินการจัดการทันที
ขั้นตอนที่ 3 จัดการตามสถานการณ์กรณีที่ 1 มีชีพจร สงสัยว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมอง หากคุณยืนยันว่าผู้ป่วยยังมีชีพจร อย่าพยายามนวดหัวใจ เพราะอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บเพิ่มเติม ให้ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ จัดท่าผู้ป่วยให้อยู่ในท่าที่ปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้พวกเขานอนตะแคงหากมีอาการอาเจียน เพื่อป้องกันการสำลัก ติดตามการหายใจและสติของพวกเขา หากพวกเขาฟื้นขึ้นมา ถามคำถามง่ายๆ เช่น คุณจำฉันได้ไหม เพื่อประเมินระดับสติ โทรเรียกหน่วยกู้ภัยท้องถิ่นทันที ในระหว่างรอ อย่าพยายามเขย่าตัวผู้ป่วย ตบหน้า หรือพยายามพยุงให้ลุกขึ้น เพราะอาจทำให้สถานการณ์แย่ลง หากเป็นไปได้ จดบันทึกเวลาที่เริ่มมีอาการ เพราะข้อมูลนี้สำคัญมากสำหรับแพทย์ในการตัดสินใจรักษา
กรณีที่ 2 ไม่มีชีพจร สงสัยว่าเป็นการเสียชีวิตกะทันหัน หากไม่พบชีพจร คุณต้องลงมือทันที เพราะเวลาเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยชีวิต ทำตามนี้ เริ่มนวดหัวใจนอกลิ้นปี่ทันที วางมือทั้งสองซ้อนกัน โดยให้ส้นมืออยู่ตรงกลางกระดูกอก บริเวณตรงกลางหน้าอก ใต้เส้นเชื่อมระหว่างหัวนมทั้งสอง ใช้แรงทั้งตัวกดแรงและลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตร ด้วยความเร็วประมาณ 100-120 ครั้งต่อนาที คุณสามารถนึกถึงจังหวะของเพลง Stay in Alive เพื่อรักษาความสม่ำเสมอ หลังจากการกดแต่ละครั้ง ปล่อยให้ลิ้นปี่ขยายตัวเต็มที่ก่อนกดครั้งต่อไป ดำเนินการนวดหัวใจอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุด เว้นแต่ผู้ป่วยจะมีสัญญาณฟื้นตัวหรือทีมกู้ภัยมาถึงพร้อมกันนั้น ขอให้คนอื่นโทรเรียกหน่วยกู้ภัย หรือใช้โหมดลำโพงของโทรศัพท์เพื่อโทรขณะที่คุณนวดหัวใจ
ตอนนี้คุณรู้วิธีแยกแยะระหว่างโรคหลอดเลือดสมองและการเสียชีวิตกะทันหัน รวมถึงขั้นตอนการจัดการพื้นฐานแล้ว แต่จะเปลี่ยนความรู้นี้ให้เป็นทักษะที่พร้อมใช้ได้ทุกเมื่อได้อย่างไร มาสำรวจเคล็ดลับการฝึกปฏิบัติง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้านกัน
เคล็ดลับที่ 1 ฝึกตรวจชีพจร การตรวจชีพจรเป็นทักษะหลักในการแยกแยะระหว่างโรคหลอดเลือดสมอง และการเสียชีวิตกะทันหัน แต่หลายคนรู้สึกประหม่าเมื่อทำครั้งแรก เพื่อให้ชินให้ฝึกกับตัวเองหรือคนในครอบครัว ค้นหาตำแหน่งหลอดเลือดแดงคอใต้มุมกราม ใกล้หลอดลม และรู้สึกถึงจังหวะการเต้นใน 10 วินาที ทำซ้ำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์เพื่อให้คุณมั่นใจมากขึ้น คุณยังสามารถลองตรวจชีพจรที่ข้อมือ หลอดเลือดเรเดียน เพื่อเปรียบเทียบความรู้สึก จำไว้ว่าความมั่นใจมาจากการฝึกฝน
เคล็ดลับที่ 2 เรียนรู้การนวดหัวใจให้ถูกวิธี การนวดหัวใจเป็นเทคนิคช่วยชีวิตที่สำคัญ แต่หากทำผิดอาจทำให้ซี่โครงบาดเจ็บหรือไม่ได้ผล เพื่อฝึกฝนให้เข้าร่วมคอร์สปฐมพยาบาลระยะสั้นที่ศูนย์การแพทย์หรือโรงพยาบาลใกล้บ้าน หากไม่มีเวลา คุณสามารถฝึกที่บ้านด้วยหมอนนุ่ม วางหมอนบนพื้นผิวแข็ง จินตนาการว่าเป็นลิ้นปี่และกดด้วยแรงที่เหมาะสม รักษาจังหวะให้สม่ำเสมอเหมือนจังหวะเพลง Baby Shark หรือ Stayin' Alive สิ่งสำคัญคือต้องกดลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตร และปล่อยให้ลิ้นปี่ขยายตัวเต็มที่หลังจากการกดแต่ละครั้ง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเดินอยู่ในสวนสาธารณะและเห็นผู้สูงอายุล้มลง ฝูงชนรอบๆตื่นตระหนก แต่คุณสงบสติอารมณ์เดินเข้าไปตรวจชีพจร และพบว่าไม่มีชีพจร คุณเริ่มนวดหัวใจทันที ขอให้คนอื่นโทรเรียกหน่วยกู้ภัย และทำต่อไปจนกว่าทีมแพทย์จะมาถึง ด้วยการกระทำที่รวดเร็วของคุณ คนนั้นรอดชีวิตและส่งคำขอบคุณในภายหลัง เพราะคุณคือฮีโร่ของพวกเขา สถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นทุกวัน และคุณสามารถเป็นคนที่สร้างความแตกต่างได้ คุณเคยเห็นหรือมีส่วนร่วมในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือไม่ แบ่งปันเรื่องราวของคุณในช่องคอมเมนต์ หรือถ้ายัง คุณจะทำอะไรถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ เราอยากรู้มาก
เพื่อให้ความรู้นี้ฝังลึกในใจ ใช้หลักการง่ายๆ แต่ได้ผลอย่างมาก ตรวจชีพจรตัดสินใจเร็วลงมือให้ถูกต้อง โดยเฉพาะ ตรวจชีพจร ตรวจสอบชีพจรก่อนทำอะไรทุกครั้ง ตัดสินใจเร็ว หากมีชีพจร สงสัยว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมอง หากไม่มีชีพจร สงสัยว่าเป็นการเสียชีวิตกะทันหัน ลงมือให้ถูกต้อง โรคหลอดเลือดสมองให้รักษาความปลอดภัย และโทรเรียกหน่วยกู้ภัย การเสียชีวิตกะทันหันให้นวดหัวใจทันที
คุณสามารถเขียนหลักการนี้ลงบนกระดาษเล็กๆ และติดไว้ในที่ที่มองเห็นได้ง่าย เช่น บนโต๊ะทำงานหรือในกระเป๋าสตางค์ ทุกครั้งที่เห็น คุณจะนึกถึงขั้นตอนที่ต้องทำ นอกจากนี้แบ่งปันความรู้นี้กับครอบครัวและเพื่อน การสอนผู้อื่นเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเสริมความรู้ของตัวเอง ท้าทายตัวเองวันนี้ คุณจะแบ่งปันเคล็ดลับนี้กับคนในครอบครัวอย่างน้อยหนึ่งคน ตกลงไหม คุณจะติดหลักการตรวจชีพจรตัดสินใจเร็วลงมือให้ถูกต้องไว้ที่ไหนเพื่อให้จำได้ง่ายที่สุด แบ่งปันไอเดียของคุณในช่องคอมเมนต์นะ
ความรู้ที่คุณเรียนรู้วันนี้ไม่ใช่แค่ข้อมูลแห้งๆ แต่เป็นอาวุธทรงพลังในการปกป้องคนที่คุณรัก เพียงไม่กี่นาทีของการฝึกฝนและการเตรียมตัว คุณสามารถกลายเป็นฮีโร่ในช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและความตาย อย่าปล่อยให้ความไม่รู้ทำให้คุณสูญเสียโอกาสในการช่วยชีวิตใครสักคน จงให้สัญญากับตัวเองว่าคุณจะฝึกตรวจชีพจรและนวดหัวใจภายในสัปดาห์นี้ คุณทำได้ และเราเชื่อว่าคุณจะทำได้
หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดปุ่มไลค์เพื่อสนับสนุนช่อง แชร์วิดีโอนี้ให้กับคนในครอบครัวหรือเพื่อนอย่างน้อยหนึ่งคน เพื่อช่วยกันเผยแพร่ความรู้ในการช่วยชีวิต อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอที่มีคุณค่าต่อไป และที่สำคัญที่สุด แสดงความคิดเห็นด้านล่าง แบ่งปันว่าคุณเรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้ หรือเรื่องราวของคุณเกี่ยวกับสถานการณ์ฉุกเฉิน ทุกคอมเมนต์ของคุณคือแรงบันดาลใจให้เรานำเสนอเนื้อหาที่มีความหมายมากยิ่งขึ้น